ทำอะไรอยู่คะน้านาง
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแฟนๆที่กำลังชมพี่นางศิริพรอยู่นะคะพี่นางศิริพรอำไพพงษ์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ พนมสารคามหรือบึงประจักษ์ฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะ ที่บ้านของคุณหนูนะคะ ตอนนี้กำลังจะทำส้มตำ มองเห็นน้ำปลาร้าใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ ถ้าไม่มีน้ำปลาร้าแม่นางศิริพรนี่มันก็เป็นส้มตำไปไม่ได้เนาะมันจะไม่อร่อยค่ะ ก็เลยลองดูวันนี้เลย ว่าจะอร่อยขนาดไหน มีน้องเตยควบคุมการแสดงในตำส้มตำวันนี้อ่ะน้องเตยว่าไงคะ
สวัสดีค่ะอยากทานแล้วค่ะ
อยาก ค่ะนี่น้องเตยคนสวยนะคะอยากทานแล้วใช่ไหมนี่ก็สับไปได้เยอะนะคะ สมัยนี้สับนี่ยากต้องอย่างนี้เลย คนที่สับมะละกอไม่เป็นแต่ถ้าพี่นางนี่สับเป็นขูดเป็นนะคะ แต่อยากทำให้มันง่ายๆขึ้นต้องเสียเวลามากมาย
เอาละค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกก็ใส่มะละกอลงไปนะคะ แล้วก็หั่นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็หั่นมะเขือนะคะ เทพริกมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มะเขือที่เราหั่นเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ น้ำปลาร้าคุณศิริพรอำไพพงษ์ค่ะ อร่อยเหลือล้นเลยทีเดียวเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มะนาวบีบจ้ะ หลังจากนั้นนะคะก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ น่ารับประทานเสียเหลือเกินนะคะ จากนั้นนะคะตักใส่จานได้เลยจ้ะ ตักเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะเรามาลองชิมกันเลยนะคะ ขอจิ้มหน่อยนะ ดีงามมากค่ะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมนะคะ น้ำปลาร้าต้องตาศิริพรอำไพพงษ์